สวัสดีค่ะ ปัจจุบันนี้ธุรกิจอีคอมเมิร์ซในไทยกำลังขยายตัว ไม่ว่าใครก็หันมาซื้อขายสินค้าออนไลน์ ทำให้เกิดบริการขนส่งสินค้าพัสดุให้เลือกใช้เต็มไปหมด วันนี้เราจะมาแนะนำบริษัทขนส่ง มีอะไรบ้างเราไปรับชมกันเลย หนึ่ง บริษัทขนส่งไปรษณีย์ไทย ไปรษณีย์ไทย บริษัทขนส่งสินค้า ส่งพัสดุที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนาน มีสาขาเปิดให้บริการทั่วประเทศ ใกล้ไกลแค่ไหนไปรษณีย์ส่งให้หมด แถมมีประเภทการจัดส่งให้แม่ค้าออนไลน์ให้เลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นขนส่งพัสดุแบบลงทะเบียน อี เอ็ม เอส และบริการเก็บเงินปลายทาง ค่าบริการเบื้องต้น ส่งแบบลงทะเบียนพัสดุบรรจุซอง เริ่มต้นที่ สิบสาม บาท ลงทะเบียนแบบกล่อง เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท ส่งได้ไม่เกิน สอง กิโลกรัม ส่วนส่งพัสดุแบบ อี เอ็ม เอส เริ่มต้น สามสิบสอง บาท ฝากส่งได้สูงถึง ยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ บริการเก็บเงินปลายทาง คิดค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าของสินค้า หลังจากเจ้าหน้าที่ปนไทยได้รับเงินค่าพัสดุจากลูกค้าแล้ว จะโอนให้แม่ค้าออนไลน์ผ่านแอป Wallet ภายใน สอง วัน สอง บริษัทขนส่ง Kerry Express บริษัทขนส่งพัสดุเอกชนที่แม่ค้าออนไลน์นิยมเลือกใช้บริการ มีสาขาบริการทั่วเมืองไทยกว่า สามร้อย สาขา และยังมีสาขาของพาร์ทเนอร์กระจายอยู่มากมาย เช่น บี ทู เอส Family Mart สถานีรถไฟ บี ที เอส รวมถึงตามคอนโดมิเนียมหลายแห่ง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทขนส่งสินค้าและเอกสาร ที่ให้ความสะดวกสบายต่อแม่ค้าออนไลน์และผู้ใช้บริการอีกหนึ่งเจ้าค่ะ ค่าบริการเบื้องต้น ราคาค่าขนส่งในโซนกรุงเทพ ปริมณฑล เริ่มต้นที่ สามสิบ บาท ส่งพัสดุโซนต่างจังหวัดเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บาท บริการเก็บเงินปลายทาง จะคิดค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าสินค้า และจะโอนเงินเข้าบัญชีของแม่ค้าออนไลน์ภายใน สาม วันทำการค่ะ สาม บริษัทขนส่ง Best Express บริษัทขนส่งสินค้า พัสดุเอกชนที่สั่งสมประสบการณ์การส่งสินค้ามายาวนานในประเทศจีน แถมยังเป็นหนึ่งในเครือของอาลีบาบา ที่แม่ค้าออนไลน์ในไทยก็นิยมใช้บริการ ด้วยสาขาที่เปิดให้บริการมากกว่า หกร้อย แห่งทั่วไทย และมีตัวเลือกบริการขนส่งพัสดุให้กับแม่ค้าออนไลน์เลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นส่งพัสดุที่จุด Drop to Off แบบ Door to Door บริการรับพัสดุถึงหน้าบ้าน และแบบบริการเก็บเงินปลายทาง ค่าบริการเบื้องต้น ราคาค่าขนส่งเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท ส่งพัสดุไปต่างจังหวัดเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท รองรับน้ำหนักสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัม บริการเก็บเงินปลายทาง จะคิดค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าสินค้า และจะโอนเงินเข้าบัญชีของแม่ค้าออนไลน์ภายใน หนึ่ง วันทำการค่ะ สี่ บริษัทขนส่งนินจาแวน นินจาแวน บริษัทขนส่งสินค้า ส่งพัสดุที่มีแม่ค้าออนไลน์ใช้บริการไม่แพ้ขนส่งเอกชนเจ้าอื่น การจัดส่งครอบคลุมทั่วประเทศ มาในรูปแบบของการรับพัสดุทั้งแบบปกติ ใช้เวลา หนึ่งถึงสาม วันในการจัดส่งพัสดุสินค้า และบริการรับพัสดุจากหน้าบ้านผู้ส่งและส่งถึงมือผู้รับ ซึ่งในตอนนี้ให้บริการเฉพาะเขตกรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการเท่านั้นค่ะ ค่าบริการเบื้องต้น ราคาค่าขนส่งเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น รองรับน้ำหนักสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลกรัม บริการเก็บเงินปลายทาง คิดค่าบริการเพิ่มเติม สองเปอร์เซ็นต์ ยังไม่รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยคำนวณจากมูลค่าสินค้าค่าบริการขั้นต่ำเพียง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ห้า บริษัทขนส่ง เจ แอนด์ ที Express เจ แอนด์ ที Express บริษัทขนส่งสินค้า ส่งพัสดุสัญชาติฮ่องกง เป็นขนส่งอีกหนึ่งเจ้าที่มีแม่ค้าออนไลน์เลือกใช้บริการค่ะ เพราะการจัดส่งที่สะดวก รวดเร็ว มีสาขาให้บริการครอบคลุม เก้าร้อยยี่สิบแปด อำเภอทั่วประเทศ เปิดบริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ติดตามพัสดุได้แบบเรียลไทม์ และยังมีบริการส่งพัสดุแบบเก็บเงินปลายทาง แบบเร็วติดสปีดถึงมือผู้รับภายใน หนึ่ง วัน ค่าบริการเบื้องต้น ราคาขนส่งพัสดุเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท เพราะมีประกันชดเชยสินค้าสูงสุดไม่เกิน สองพัน บาท บริการเก็บเงินปลายทาง จะคิดค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าสินค้า และจะโอนเงินเข้าบัญชีของแม่ค้าออนไลน์ภายใน หนึ่ง วันทำการ หก บริษัทขนส่งแฟลชเอ็กซ์เพรส บริษัทขนส่งพัสดุเอกชนสัญชาติไทย น้องใหม่มาแรงขวัญใจแม่ค้าออนไลน์ แถมยังเพิ่งได้เป็นยูนิคอร์นในวงการสตาร์ทอัพรายแรกของไทยไปหมาดๆ ที่เปิดให้บริการ สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีวันหยุด นำส่งพัสดุทั่วไทยในราคาประหยัด ราคาเริ่มต้น ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น มีจุดบริการรวมถึงจุดรับส่งพัสดุทั่วประเทศกว่า สามพันห้าร้อย แห่ง จัดส่งพัสดุให้เร่งด่วนภายใน หนึ่ง วัน มีบริการพิกอัพรับพัสดุถึงหน้าบ้าน แถมยังรองรับการเก็บเงินปลายทางอีกด้วยค่ะ ค่าบริการเบื้องต้น ราคาขนส่งพัสดุเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท พร้อมมีประกันชดเชยสูงสุดไม่เกิน สองพัน บาท บริการเก็บเงินปลายทาง จะคิดค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าสินค้า และจะโอนเงินเข้าบัญชีของแม่ค้าออนไลน์ไม่เกิน สอง วันทำการ เจ็ด บริษัทขนส่ง เอส ซี จี Express เอส ซี จี Express หรือขนส่งแมวดำ บริษัทขนส่งเอกชนมาตรฐานญี่ปุ่น ภายใต้สโลแกน ส่งความสุขถึงบ้านคุณ ที่เน้นให้บริการขนส่งพัสดุแบบเร่งด่วน ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท โดยคิดราคาตามขนาดกล่อง ไม่ตามน้ำหนัก สามารถส่งพัสดุได้เกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นพัสดุธรรมดา อาหารแช่แข็ง ผักผลไม้ สินค้าควบคุมอุณหภูมิ พัสดุสินค้าขนาดใหญ่ แถมยังมีบริการเข้ารับพัสดุถึงบ้าน Door to Door สามารถชำระเงินปลายทางได้ทั้งรูปแบบเงินสดและบัตรเครดิต ค่าบริการเบื้องต้น ราคาขนส่งพัสดุเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท มีประกันคุ้มครองสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาท กรณีพัสดุเสียหายหรือสูญหาย บริการเก็บเงินปลายทาง คิดค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าสินค้า และมีค่าบริการขั้นต่ำ สิบห้า บาท หลังจากทำการจัดส่งพัสดุเรียบร้อย เอส ซี จี Express จะโอนเงินให้ร้านค้าออนไลน์ส่งภายใน หนึ่ง วันทำการ แปด บริษัทขนส่ง ดี เอช แอล Express บริษัทขนส่งสินค้าออนไลน์ชื่อดังที่ครอบคลุมการจัดทั้งในประเทศ รวมถึงส่งพัสดุไปต่างประเทศ มีบริการจัดส่งสินค้าและพัสดุที่หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นส่งสินค้าแบบปกติที่ลูกค้าจะได้รับสินค้าภายใน สาม วัน รับส่งพัสดุสินค้าแบบ door to door ส่งสินค้าเร่งด่วนแบบกำหนดเวลาได้เอง เรียกได้ว่าสามารถตอบโจทย์ร้านค้าออนไลน์ทั้งรายเล็กและรายใหญ่เป็นอย่างมาก ค่าบริการเบื้องต้น ราคาค่าบริการเริ่มต้นในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ห้าสิบ บาท ต่างจังหวัด หกสิบสี่ บาท บริการเก็บเงินปลายทาง คิดค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่เรียกเก็บจากลูกค้า และโอนเงินเข้าบัญชีของร้านค้าออนไลน์ส่งภายใน สอง วันทำการ เมื่อผู้รับสินค้าชำระเงินเรียบร้อยแล้ว เก้า บริษัทขนส่งลาลามูฟ บริษัทขนส่งลาลามูฟ ให้บริการขนส่งสินค้าแบบเร่งด่วน On Demand จากหน้าร้านถึงหน้าบ้านของลูกค้า ให้บริการเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ตอบโจทย์ร้านค้าออนไลน์ที่ต้องส่งสินค้าให้กับลูกค้าทันที ภายในหนึ่งชั่วโมง ชนิดที่ว่าลูกค้าสั่งสินค้าปุ๊บ แม่ค้าส่งของปั๊บ สามารถเรียกใช้งานได้ทั้งรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ แถมแม่ค้าออนไลน์สามารถอุ่นใจได้เลยว่าสินค้าจะจัดส่งถึงมือผู้รับอย่างปลอดภัย และทันตามเวลาที่ต้องการ ค่าบริการเบื้องต้น เริ่มต้น สี่สิบแปด บาท และกำหนดค่าบริการขั้นต่ำไว้ หกสิบ บาท คิดตามประเภทที่ใช้ขนส่งและระยะทาง เริ่มที่กิโลเมตร หนึ่งถึงสามสิบ กิโลเมตร คือ เจ็ดจุดสอง บาท สำหรับมอเตอร์ไซค์ สิบสอง บาทต่อกิโลเมตร สำหรับรถยนต์และรถกระบะ สิบห้า บาทต่อกิโลเมตร บริการเก็บเงินปลายทาง คิดค่าเพิ่ม สี่สิบ บาทเท่านั้น และใช้ได้เฉพาะการจัดส่งสินค้าด้วยรถจักรยานยนต์ สิบ บริษัทขนส่ง Alpha Fast เป็นอีกบริษัทขนส่งที่ร้านค้าออนไลน์ชอบใช้บริการค่ะ โดยเข้าให้บริการขนส่งสินค้าที่เน้นไปทางการรับของจากมือผู้ส่ง และนำส่งให้ถึงมือผู้รับในวันถัดไป โดยค่าจัดส่งเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น รองรับบริการเก็บเงินปลายทาง ส่วนการเรียกใช้บริการ สามารถสั่งให้เจ้าหน้าที่มารับพัสดุผ่านแอปพลิเคชัน Alpha Sender ค่ะ ข้อควรรู้ การให้บริการรับสินค้าถึงบ้าน แม่ค้าออนไลน์จะต้องแจ้งล่วงหน้า สาม ชั่วโมง เพื่อให้พนักงานเข้าพัสดุสินค้า และส่งของให้ผู้รับสินค้าในรุ่งขึ้นค่ะ บริการเก็บเงินปลายทาง ชำระเงินสดคิดค่าธรรมเนียม สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าชำระเป็นบัตรเครดิต คิดค่าธรรมเนียม สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท และทาง Alpha จะโอนเงินเข้าบัญชีของร้านค้าออนไลน์ส่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนี่ก็คือ สิบ บริษัทขนส่งสินค้าที่แม่ค้าออนไลน์นิยมเลือกใช้บริการ ซึ่งแต่ละเจ้าล้วนมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคา ระยะเวลาและประเภทการจัดส่ง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาให้ได้รับชมกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ